หลังจากที่เราได้หน้าแบบปังๆแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็เหลือผมค่ะ วันนี้ครูฝ้ายจะมาพาทำผมลอนแบบเป็นธรรมชาตินะคะ บางทีเราก็เบื่อเนาะแบบผมตรงๆอย่างเงี้ยนะคะ นานๆแบบทำผมลอนสวยๆดูนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ ใครที่มีเป็นเหมือน ที่รีดผมแบบเป็นธรรมดาก็ใช้ทำได้อยู่นะคะ ประยุกต์ใช้ได้ อย่างของครูฝ้ายก็จะใช้ตัวของเรือซาชาตัวนี้นะคะ ที่7วัน7ทรง นี่ อันนี้ก็ใช้มานานแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างจะใช้ดี รีดตรงก็ได้นะคะ ทำผมลอนก็ได้ เพื่อจะช่วยทำให้ผมเรานะคะ เป็นทรงที่แบบลอนๆอยู่ได้นานๆเนี่ย ก็ต้องมีตัวช่วยนิดนึงเนาะ ครูฝ้ายก็จะใช้เป็นสเปรย์ฉีด สำหรับทำผม เป็นลอนนะคะ เรามีตัวไหนเราก็ใช้ ตัวที่เรามีเลยก็ได้นะคะ ก็ ฉีดพรม เดี๋ยว
เธอยังคงสวยใสและยังคงรักหมดใจคือเธอคนนี้แหละใช่สวยงามน่ารักบาดใจใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะยังได้เจออยู่ไหมก็ตั้งแต่เธออยู่ไกลไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน
ก็หวีจัดทรงนะคะ นิดนึงให้ ผม เรียงเส้นสวยจะได้ ม้วนง่ายๆนะคะ เราจะทำทีละข้างก่อนนะคะ ครูฝ้ายจะเริ่มทำจาก ทางนี้ก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ จะแบ่งผม จากนั้นก็ เราจะหนีบผมส่วนที่เรายังไม่ม้วนขึ้นไว้ก่อนนะคะ ก็ใช้กิ๊บหนีบไว้ นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำส่วนนี้ก่อน ม้วนกันเลย การม้วนผมนี่ก็ หลักๆก็จะมี2วิธีใช่ไหมคะ ก็คือม้วนเข้ากับม้วนออกนะคะ วันนี้ครูฝ้ายจะม้วนออกเพราะว่าต้องการให้ดูลุค แบบออกเซ็กซี่นิดนึง เป็นธรรมชาติ เป็นลอนแบบธรรมชาตินะคะ ม้วนออกก็เราจะเอาส่วนที่เป็น นูนๆเนี่ยนะคะ ไว้ ข้างบน แล้วก็ บิดออกนี้นะคะ นี่คือม้วนออก แล้วก็ค่อยๆเลื่อน ลงแบบนี้นะคะ ได้แล้ว ช่อหนึ่ง เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปเคยนึกเสมอว่าใจฉันอยู่ทางข้างซ้ายแต่ที่ไหนได้หัวใจฉันนั้นอยู่ข้างเธอรักไม่ใช่โออิชิกรีนทีที่ลงทุนนิดเดียวแล้วจะได้มากินฟรีเธอก็คิดเหมือนกันใช่ไหมช่วยบอกทีแล้ววันไหนที่เราจะได้คบกันช่วยตอบทีตกลงรักแล้วใช่ไหมใจแม่ไปขอจะเลยนิสัยเจ้าชู้มีรักเดียวพอวันนี้ไรเหตุผลจะไม่ไปไหนเลยคอยรอเธอคือทั้งชีวิตและคนเดียวที่ฉันรอคบกันมา
นี่อันนี้เราเสร็จแล้วนะคะ 1ส่วนที่เราแบ่งไว้ ก็เพื่อล็อกให้ผม ไม่แตกรอนง่ายนะคะ ก็ใช้สเปรย์แบบแข็งฉีดไว้ก่อน โอเค จากนั้นก็ปล่อยส่วนที่2ลงมานะคะ และก็ ม้วนต่อเหมือนกับส่วนที่1ค่ะ
จะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะยังได้เธออยู่ไหมก็ตั้งแต่เธออยู่ไกลไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนเพียงแค่สนใจทำมันทำให้ลำบากใจมีคำพูดข้างในที่ออกมาจากใจขอโทษทีถึงแม้ไม่มีวิธีที่ทำให้เธอคืนมาแต่มีวิธีที่ทำให้เธอนอนหลับตาในทุกๆเช้าที่ตื่นนอนขึ้นมาจะโอบกอดเธอตลอดเวลาและจะไม่ทำให้เสียน้ำตารักรักรักจะบอกว่าฮักฮักฮักเป็นบาดเจ็บเป็นพี่บ้านักและตัวก็ยังบักกล้าฮักก็ลองลงมาพอและจะเป็นกันนางฟ้าอยู่บนหันกามาฮักกับเปิ้ลพอนะบัดเจ็บ
เราก็ค่อยๆม้วนไปนะคะใจเย็นๆ เพราะว่าถ้าเราทำ ช่อเวลาที่เราม้วนใหญ่ไปอะค่ะ ผมมันก็จะไม่โดน ความร้อนทั้งหมด มันก็จะไม่เป็นรอนสวยนะคะ ก็ต้องใจเย็นๆเนาะ อยากสวยต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ระยะเวลาที่ใช้ม้วนบางทีก็ ไม่เท่ากันเนาะ บางคนก็ผมเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้เวลาทำเยอะ บางคนผมยาวก็ใช้เวลาทำเยอะเหมือนกัน
ฟ้าที่อยู่สูงใช่ไหมฉันเป็นคนธรรมดาที่อยู่สูงตรงไหนแต่ฉันคือคน ที่รักเธอหมดหัวใจจะให้ตื้อแค่ไหนก็ยังจะหวังรักเธอ โอ้โอ้โอ้ no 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 โอ้โอ้ no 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 โอ้โอ้ no no
เสร็จแล้วส่วนที่2ก็ฉีดสเปรย์แข็งไว้ค่ะ ล็อกไว้ ส่วนที่3เลย
คือเธอใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปมีคำพูดอยู่หนึ่งคำที่อยากจะบอกกับคำถามเหล่านั้นที่รอเธอมาช่วยตอบจะรู้บ้างไหมว่าคนคนนี้กำลังแอบชอบทำทุกหนทางแม้จะแห้วไปหลายรอบเธอไปขอไว้พบใครสักคนคนที่รักกันและยอมทนจนวันนี้ได้เจอเธอไม่น่ามนฉันจึงต้องขอบคุณด้วยการลำแก้บนเปรียบเธอเป็นมะม่วงดองที่ฉันชอบกินและชอบมองจะไม่ให้ใครได้ลิ้มลองเพราะเธอคือคนที่ฉันจอง
เสร็จส่วนที่3ก็ฉีดไว้อีกค่ะ เราอย่าเพิ่งไปคลายรอนเขาออกนะคะ เราฉีดแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้ก่อน ส่วนสุดท้ายลงมาเลย
จะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปเคยนึกเสมอว่าใจฉันอยู่ทางข้างซ้ายแต่ที่ไหนได้หัวใจฉันนั้นอยู่ข้างเธอรักไม่ใช่โออิชิกรีนทีที่ลงทุนนิดเดียวแล้วจะได้มากินฟรีเธอก็คิดเหมือนกันใช่ไหมช่วยบอกทีแล้ววันไหนที่เราจะได้คบกันช่วยตอบทีตกลงรักแล้วใช่ไหมใจแม่ไปขอจะละนิสัยเจ้าชู้มีรักเดียวพอวันที่ไรเหตุผลจะไม่ไปไหนเลยคอยงอเธอคือทั้งชีวิตและคนเดียวที่ฉันรอคบกันมาตั้งนานตั้งแต่เมื่อวานก็นานแล้วเห็นกันมากี่ปีโอ้แม่คนนี้เธอยังคงงามเนาะเธอยังคงสวยใสและยังคงรักหมดใจคือเธอคนนี้แหละใช่สวยงามน่ารักบาดใจ
สองข้างต่างกันไหมคะ ข้างนี้เสร็จแล้วเราฉีดอัดไว้ก่อน ไม่ให้มันคลายรอน
จะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะยังได้เจออยู่ไหมก็ตั้งแต่เธออยู่ไกลไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนเพียงแค่สนใจทำมันทำมันลำบากใจมีคำพูดข้างในที่ออกมาจากใจขอโทษทีถึงแม้ไม่มีวิธีที่ทำให้เธอคืนมาแต่มีวิธีที่ทำให้เธอนอนหลับตาในทุกๆเช้าที่ตื่นนอนขึ้นมาจะโอบกอดเธอตลอดเวลาและจะไม่ทำให้เสียน้ำตา
ทางนี้ก็ต้องเอาด้านที่นูนขึ้นเช่นกันนะคะ แล้วก็บิดออกจากตัวแบบนี้ค่ะ
จะเป็นกันนางฟ้าอยู่บนหันกามาฮักกับเปิ้นพอนาบัดเสียถึงนางฟ้าหลอกนาใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปเคยนึกเสมอว่าใจฉันอยู่ทางข้างซ้ายแต่ที่ไหนได้หัวใจฉันนั้นอยู่ข้างเธอฉันรักไปแล้วแต่เธอไม่รักก็แล้วแต่คิดว่าสวยแล้วทำตัวหญิงแต่คิดว่าดีก็แล้วแต่เพราะยังไงก็ยังจะตื้อไม่มีข้อแม้สักวันหนึ่งนั้นจะพาเธอไปกราบพ่อแม่เธอเป็นดังนางฟ้าที่อยู่สูงใช่ไหมฉันเป็นคนธรรมดาที่อยู่สูงตรงไหนแต่ฉันคือคนที่รักเธอหมดหัวใจจะให้ตื้อแค่ไหนก็ยังจะหวังรักเธอ
ฝั่งนี้ก็ฉีดได้อีกนะคะ ล็อกไว้ล็อกไว้
โอ้โอ้โอ้ no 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 โอ้โอ้ no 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 โอ้โอ้ no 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 นึกถึงครั้งที่มองตา คล้ายกับโลกจะหยุดหมุนเมื่อตอนที่คุณส่งยิ้มมา ภาพที่เห็นกับตาทำเอาใจฉันแทบละลายมันโนว่าเธออยู่ข้างกายจนใครต้องยอมและชิดซ้ายคือเธอใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปมีคำพูดอยู่หนึ่งคำที่อยากจะบอกกับคำถามเหล่านั้นที่รอเธอมาช่วยตอบจะรู้บ้างไหมว่าคนคนนี้กำลังแอบชอบทำทุกหนทางแม้จะแห้วไปหลายรอบแค่ไปขอไว้พบใครสักคนคนที่รักกันและยอมทนจนวันนี้ได้เจอเธอไม่น่ามนฉันถึงต้องขอบคุณด้วยการลองแก้บนเปรียบเธอเป็นมะม่วงดองที่ฉันชอบกินและชอบมองจะไม่ให้ใครได้ลิ้มลองเพราะเธอคือคนที่ฉันจองต่อให้ใครมาแยกเราไปจากกันความรู้สึกดีๆที่มีให้เธอนั้นจะยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์เธอใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปเคยนึกเสมอว่าใจฉันอยู่ทางข้างซ้ายแต่ที่ไหนได้หัวใจฉันนั้นอยู่ข้างเธอรักไม่ใช่โออิชิกรีนทีที่ลงทุนนิดเดียวแล้วจะได้มากินฟรีเธอก็คิดเหมือนกันใช่ไหมช่วยบอกทีแล้ววันไหนที่เราจะได้คบกันช่วยตอบทีตกลงรักแล้วใช่ไหมจะให้แม่ไปขอจะเลยนิสัยเจ้าชู้มีรักเดียวพอวันที่ไรเหตุผลจะไม่ไปไหนเลยคอยงอเธอคือทั้งชีวิตและคนเดียวที่ฉันรอคบกันมาตั้งนานตั้งแต่เมื่อวานก็นานแล้วเห็นกันมากี่
ตอนนี้ครูฝ้ายก็ม้วนเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งก็จะได้ออกมาประมาณนี้ นี่ยังไม่เสร็จนะคะ เราต้องมีการคลายลอนค่ะ เพราะว่าครูฝ้ายไม่ชอบให้มันอยู่เป็นลอนแบบเห็นชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นลอนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น มันดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาคลายลอนกันนะคะ ด้วยการสางค่ะ มือเรานี่แหละค่ะ สางเลยค่ะ วิธีการสางนะคะ ก็คือเราจะก้มๆหัวนิดนึงนะคะ ก้มๆลง แล้วเราก็ใช้มือของเรานี่แหละค่ะ สางให้มันคลายลอนนะคะ แล้วก็สะบัดเลยค่ะ สะบัดเลยค่ะ สะบัดเลยค่ะ นี่ออกมา ก็จะได้ลุคแบบ เป็นธรรมชาติ ค่ะสำหรับคลิปทำผมลอนให้สวยเป็นธรรมชาตินะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้ทั้งแต่งหน้ากับทำผมเนาะ เห็นไหมคะ เอาเป็นว่าครั้งหน้าครูฝ้ายจะพามา ทำผมทรงไหนหรือแต่งหน้าแนวไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะได้วิธีทำผมลอนแบบสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปลองทำกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูฝ้ายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
นางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปมีคำพูดอยู่หนึ่งคำที่อยากจะบอกกับคำถามเหล่านั้นที่รอเธอมาช่วยตอบจะรู้บ้างไหมว่าคนคนนี้กำลังแอบชอบทำทุกหนทางแม้จะแห้วไปหลายรอบแค่ไปขอไว้พบใครสักคนคนที่รักกันและยอมทนจนวันนี้ได้เจอเธอไม่น่า